สวัสดีท่านผู้ชมช่อง TRIOVER ด้วยนะครับ วันนี้ฮะเราจะมารีวิวงานจีน ตัวนี้เรารีวิวไปแล้ว เราไม่ได้รีวิวตัวนี้หรอก วันนี้เราจะมารีวิวเพื่อนเขานะฮะ เป็นตัวนี้ นี่ข้างหลังไม่เห็นหรอก เดี๋ยวผมหงายกล้องแป๊บนึงใน อ่ะเป็นตัวที่มีชื่อว่าการาเวนนะฮะ ก็เป็นงานตระกูลเดียวกันอ่าของตัวตัวพี่คนนี้ อ่า อันนี้ผมก็มีโอกาสเดี๋ยวจะค่อยๆไล่เก็บนะ เพราะว่ามันเริ่มออกหลายตัว ตัวล่าสุดที่ออกนี้ก็คือเท่บาดใจมากเลยเนาะอืม ขยับ อ่ะให้ดูใกล้ๆนี่ ตัวนี้พี่เขาเรียกนะชื่อ กราเวนอ่าผมชอบนะ ตัวเนี้ยมันเอฟเฟกต์ปีกมันให้มาจัดเต็มมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูชิ้นส่วนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ชิ้นส่วนแบบพวกข้อต่อข้อแขนข้อตัวนะ หลังประกอบเสร็จ โอเค ไปกัน โอเคฮะ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ผมจะแยกให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะ เอาเริ่มจากขา นี่ซูมใกล้ๆนี่เลย นี่ขา แสงจ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมปรับแสงแป๊บนึง แสงมัน จ้าซะเหลือเกินแสงหน้าคอม อ่ะ โอเค ดีขึ้น นี่ อืม ส่วนขานะ นี่ สีก็จะเอาโทนสีขาวนะ ต่างจากตัวแรกที่โทนออกเป็นสี อ่า ม่วงๆดำๆนะ นี่ ขาวแล้วก็มีโครง โครงข้างในมันเป็นที่จริงต้องเป็นสีทองนะ แต่ว่าเขาให้เป็นทองเทียนแบบบันไดมา แต่ก็ใครอยากชุบหรือทำสีก็ทำได้ ก็จะสวยขึ้นแบบ มหาศาล ไอ้สีเหลืองๆนี่คือเขาแยกมาให้นะ แล้วเราต้องมาต่อนะ ก็อนาคตอาจจะหลวมยังไงก็ถ้าดามกาวได้ก็ดามกาวไปเลยนะฮะ ข้อต่อก็ นี่ หักได้เยอะ ไม่แย่ไม่แย่ ขาก็ตรงนี้นี่ หมุนได้ ไม่แย่ไม่แย่ อือหือ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนไอ้เขาเรียกอะไร ไอ้ที่เป็นกระโปรงข้างๆ เขาจะไม่มีข้อต่อจอย เขาจะติดกับขาเลย มันก็จะแปลกๆหน่อย แต่ก็พอได้ นี่ต่อไปกระโปรงเขาก็จะเป็นแบบนี้ โทนก็จะเป็นสีขาว สีม่วงอ่อนๆ อย่างนี้ นี่ก็เปิดได้ นี่ก็เปิดได้สองข้าง ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ก็จะเป็นจอยขยับขึ้นมา อันนี้ก็เป็นจอยขยับได้ ก็ข้อต่อดี <laughs> โอเค ต่อไปเป็นแขน นี่แขน สีโทนขาว โค้ง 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 เห็นไหมข้อต่อก็มีความเป็นสีทองอยู่ ก็ถ้าทำสีก็น่าจะสวยเนาะ ดูดี แขนก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นจอยปกติขยับได้ขนาดนี้ ดูดี ไม่แย่ เนาะ ก็ติดกับตัวไหล่ อันนี้ไม่ตัดเส้นนะ ไม่ตัดเส้นติด decal นะ ต่อต่อเลยต่อให้เคยเลย อันนี้ก็หมุนได้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ อ่า อันนี้ก็จะเป็น part ปีกแสง ที่เขาให้มาติดกับตัว backpack หลัง backpack หลังก็เป็นอย่างนี้ อ่า สีสวยสดงดงาม ก็ เสียบข้างแบบนี้ได้ หมุนขึ้นลงได้ ปกติไม่มีอะไรมากตามสภาพ backpack แล้วก็ใส่ปงใส่ปีก detail ก็สวยสดงดงาม อ่า ตัวนี่ สีขาว ต้องต้องต่อรวมๆมาถึงจะสวยเออถึงจะเห็นภาพรวมสวย ขนาดดูด้วยตาก็สวยนะถามว่า detail ดีไหม ดีนะเนี่ย มันจะมีลงมีร่องอยู่ ก็ ไม่แย่ ไม่แย่อยู่ในแบบ กับราคาน่ะ มันมันทำมาดีเลยติดแค่เป็นงานจีน แล้วก็ไม่มี story อะไรมาก ก็แต่มายืนทำเท่หรือสะสมได้ก็คือ ยืนครบแก๊งอ่ะ สวยบอกเลย เพราะว่าตัวอื่นที่ดูก็โทนสีใกล้ๆเคียงกันเลย ตัวใหม่ก็โทนสีประมาณนี้เลยนะฮะ หัวเนี่ย คมปี๊ดมาเชียเนี่ย เขาก็แหลมแหลมเนี่ยทิ่มมือเนี่ยเจ็บอยู่นะ นะฮะ อันนี้โล่ ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นเท่าแขนนะ เนี่ยพอกับแขนเนี่ยใหญ่กว่าแขนอีก ลูกเล่นของโล่ก็คือไอ้เขียวๆเนี่ยมันสามารถกางได้เออ คล้ายๆกับตัวยูนิคอร์นเนี่ยกางได้ นี่กางหรือว่าปรับเก็บได้ ประมาณนี้นะคร่าวๆอันนี้อาวุธหลักของเขา ก็ถ้าจับถ้าจับตรงนี้ก็จะเป็นปืนคล้ายๆเหมือนเอ็กเซียถ้าถ้าดึงข้อต่อตรงนี้ขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นปืนจับตรงนี้ก็จะกลายเป็นดาบแนวตั้ง แล้วก็ไอเนี้ยตรงเนี้ย เห็นนี่ไหม เออมันสามารถหมุน ปึ๊บเป็นปืน sniper หรือว่าเป็นดาบยาวขึ้นมาได้ ดูดีดูดีเนาะโอเค เราจับเขารวมร่างกันเลยดีกว่าไป โอเค อันนี้ก็รวมร่างแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้ทันได้ใส่ปีกนะ เพราะว่าถ้าใส่ปีกมันต้องใช้ action base อันนี้ผมให้เขายืนแบบ เท่ๆก่อน อ่า ก็อันนี้ผมก็ให้เขาท่ายืนสง่าสง่าแล้วก็ปักดาบนะ อ่า ถามว่า ข้อเสียที่ลองจับดูก็จะมีพวกชิ้นส่วนแขนอะไรพวกนี้มันหลุดเพราะว่าหนึ่งตัวเขาอ่ะเป็นโครงแล้วก็พวกเกาะสีขาวประกอบทำให้บางชิ้นส่วนมันหลุดง่าย เออ มัน ไม่ได้มีข้อต่ออะไรแน่นมากตามเกรดงานจีน แต่ว่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคละ สวยไหม สวยดูดิ ดูสีดูอะไรดิโคตรสวย ราคาไม่ถึงสามสี่ร้อยอ่ะได้ part เขียวได้อะไรขนาดนี้ก็สวยแถมได้เอฟเฟกต์ปีกด้วย เนาะ ก็ อันนี้ยืนเดียวๆมันก็ดูเท่แล้วนะ ถ้าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะแอคแอคถ่ายรูปคู่กับเพื่อนเขานะ เออเอาไว้ช่วงท้ายๆแล้วกัน โอเค คราวนี้ข้อเสียของเขาอีกหนึ่งก็คือส่วนขา เนี่ย คือขาเขาอะตรงเนี้ยมันเป็นจอยค่อนข้างหลวม แล้วมันยืนไม่ได้เพราะว่าด้วยอาวุธก็หนักโล่ก็หนักทำให้ ต้องมีแบบเนี่ยอย่างผมเนี่ยเอาไอ้เนี่ยค้ำนะถึงจะอยู่ได้เออแบบยืนเฉยๆไม่มีอะไรค้ำนั่นคืออยู่ไม่ได้ ก็เดี๋ยวต้องหา Action Base มาเล่นโอเคเราไปท่าต่อไปกันดีกว่าไป โอเคอันนี้ผมให้เขา ทำท่านั่งแล้วก็ยิงปืนนะนี่ ปืนก็กระบอกโคตรละยาวขออนุญาตกล้องนี่ ยาวมากปืนเนี่ยดูดิ เนี่ย ยาวมากแต่ว่า ด้วยมันยังใหม่อยู่ทำให้ข้อต่อแข็งมันก็ยังพออ่ารับน้ำหนักได้แต่ถ้าในอนาคตนี่ก็คือมันจะถ้าตั้งงี้ปุ๊บมันจะค่อยๆงอค่อยๆงอไปนะเอออันนี้คือยังได้อยู่ยังได้อยู่แล้วก็ ผมให้เขาแอคกับตัวเพื่อนเขาที่อยู่ด้านหลังก็ดูดีแต่ว่าโทนสีอาจจะขัดกันนิดนึงก็ไม่ได้แย่ ก็ลองดูก็ถ้ามีครบหลายๆตัวก็อาจจะดูดีขึ้นแล้วก็ดูลกขึ้นอีกเยอะเลยเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปใส่เอฟเฟกต์ปีกแสงแล้วก็ ถ่ายแอคเท่ๆดีกว่าไป เรียบร้อยครับผมก็นี่ก็ใส่ปีกแล้วทรงพลังนะฮะ เออพอใส่ปีกปุ๊บไม่ต้องห่วงฮะเนื่องด้วยข้อขาอ่อนฮะไม่สามารถยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ต้องใช้นี่ฮะ Action Base นะก็หาเอาฮะจาก gundam งานจงงานจีนอะไรมีให้เยอะแยะฮะเอามาใช้ด้วยกันได้ไม่ติดขัดอะไรเนาะ เออสวยสดงดงาม เป็นไง ดู มีบุญญาบารมีขึ้นไหม เออ กิ้งปีกมันสามารถกางแบบนี้ได้นะ นี่มันปรับได้ โคตรสวยบอกเลย เออเหมือนเดสตินี่นิดๆหน่อยๆนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปแอคท่าต่อไปกันเลยดีกว่าไป โอเค อันนี้ก็ผมจัดท่าสุดท้ายนะให้เขาแบบเหมือนกำลังปัดป้องยิงปืนนะเออมันก็จะออกมาแปลกๆนะ เออก็พอได้พอได้เออ ก็สวยสดงดงามอ่ะผมติดตรงอาวุธมันใหญ่แล้วมันจัดยากนิดนึงอ่ะอาวุธมันค่อนข้างใหญ่และเทอะทะเออเนี่ย มันก็ดูดีแต่แบบเห็นไหมอาวุธมันใหญ่แล้วก็เทอะทะไปนิดนึงแต่ว่าความสวยนี่คือได้เลยได้ระดับแบบ โคตระได้นะฮะเดี๋ยวลองหามุมอื่น อ่ะตัดโหลดต่อ ฟึบเงยขึ้นนี่ ก็ดูดีดูเท่เนาะ โอเค เขาน่าจะมีเพื่อนออกอีกสักสองสามสี่ตัวน่ะเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เก็บแล้วก็ไล่รีวิวนะก็คลิปนี้เอาประมาณนี้แล้วกันเป็นเซิร์ฟๆก็คือหาเพื่อนให้อีกตัวหนึ่งได้ละก็เดี๋ยวมันก็คงจะเรียกเพื่อนแตกลายมาเรื่อยๆ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราช่อง TRIOVER ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรเป็นหุ่นแท้หุ่นจีนงานบันไดการ์ดเกมทุกอย่างเบบงเบเบดเรารีวิวทุกอย่างฮะก็สำหรับวันนี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ